ฝั่งทางทิศเหนือเป็นทีม นะครับไปใช้บริการกันได้ มีเมนูไก่กับเมนูหมู นะครับ ปรัชญาบุญยัง พิทยากร อย่างคนเล็ก ต้องฝั่งรวมใจ หมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้าหมู่สิบสามนี่รวมใจโดยแท้สี่หมู่นะครับ บ้านไกลเดินเคียงกัน
กีฬาอบตครับ
มาตรวจร่างกายตรวจเครื่องแต่งกายกันด้านหลังโคนหกสาม นะครับ ก็อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี่ก็จะได้ชมได้เชียร์กันแล้วนะครับกองเชียร์นี่ก็เชิญนะครับที่กองบริการยังมีเก้าอี้ว่างกันอีกเยอะนะครับ เชิญนะครับกองเชียร์ทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
ไว้ว่ากันเด้อมันเด้อต่างคนต่างเชียร์เด้อ ต่างคนต่างเชียร์เด้อมัน
ครับมาเบิ่งนักกีฬาของเราครับผม กีฬาบ้านหินโคนครับ
ขอเสียงปรบมือกับกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ ครับเห็นหน้าค่าตานี่ก็คือเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราสองทีมนะครับ ยังหนุ่มยังแน่นกันอยู่ วันนี้จะมาแสดง นักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือ การอัดฉีดยังสงบนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวคงต้องรอการแข่งขันไปสักพักหนึ่งนะครับ ความเร้าใจก็จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า ครับเลือกแดนเสร็จเรียบร้อย อีกสักครู่นะครับก็คงจะเป็นการลงสู่สนามของทั้งสองทีม ฝั่งทางทิศเหนือเป็นทีมฝั่งหินโคน กำลังเบียดกันอยู่กลางสนามได้แล้วกับหินโคนครับแทงลูกนี้ไม่ทะลุครับติดกองหลังแม่นิดเดียวลูกนี้ เป็นทางฝั่งรวมใจได้ไปแล้วลูกนี้ เออยังไม่ทันครับยังเจอหมายเลขสิบสามสกัดจังหวะเดียวออกมาได้เอาปลอดภัยไว้ก่อนลูกออกไปข้างสนาม ทางฝั่งทิศตะวันออก ขอบคุณท่านผู้ชมครับช่วยเก็บลูกบอลให้นักกีฬานะครับขอบพระคุณไปอย่างสูง เป็นลูกทุ่มของฝั่งรวมใจ ทุ่มมาก็ติดสกัดหมายเลขสิบเอ็ดนั้นสกัดออกไปนะครับ บอลก็ยังอยู่สนามอยู่กลางสนามทางฝั่งหินโคนกับรวมใจลูกนี้ไปแล้วหมายเลขสิบแปดโชว์บอลไปได้ครับลูกนี้ไปต่อ ไปถึงหมายเลขสอง โอ้จะแปลให้เพื่อนลูกนี้ทำซิ่งกันไม่แม่นพอ ไปแล้วครับโอ้โหบุกหนักเลือกเกินทางฝั่งรวมใจ ช่วยกันดีเลือกเกินครับหมายเลขสิบสามเปิดไปทางข้าง เป้ามีธงล้ำหน้าขึ้นมาแล้ว เป็นลูกเตะจากมุมธงของทางฝั่งหินโคน ลูกแรกอะไรต้น
เดี๋ยวพูดเสียกัน วีบวับวีบวับวีบ วีบวับวีบวับวีบวับ เบิ่งนางแบบแน่เนี่ย วีบวับวีบวับ
ลูกนี้ยิงสวยงามจริงๆครับ ปั่นซ้ายไปผู้รักษาประตูนี่ปัดไม่พ้นครับชนคานกระดอนเข้าประตูไปเป็นที่เรียบร้อยมาดีแล้วครับหินโคนท่านผู้ใหญ่กิติศักดิ์นี่ให้ห้าร้อยไปแล้ว ของอบตม่องด้วยอ้าวจัดไปฝั่งหินโคนมาแล้วครับตอนนี้ เอาท่านสวัสดิ์ มาเร็วเลือกเกินครับลูกที่สอง อ่ายังไม่ได้หายใจหายคอแล้วครับทีมรวมใจโดนไปแล้วสองลูก
อย่าอย่าอย่าเข้าไปในสนามครับอย่าเข้าไปใน
ของทางฝั่งรวมใจมีโอกาสลุ้นตีเสมอครับลูกนี้ โคนของฝั่งรวมใจหมู่หนึ่งสองสี่หนึ่งสี่ห้าสิบสาม โอ้ลูกนี้ มีเสียวตลอดครับสำหรับทีมรวมใจ โอ้ใหญ่สุดที่นี่ต้องออกแรงนะครับกำลังติดพันลูกนี้ กดดันอย่างต่อเนื่องนะครับทีมรวมใจ ซ้ายทีขวาที แต่ก็ยังไม่เป็นประตูที่เสมอ ต้องลุ้นกันต่อไปครับลูกนี้ เปลี่ยนมาเปิดทางฝั่งทางทิศตะวันตกบ้าง เปิดตรงกันมาลูกนี้แม่ต้องออกมาได้ด้วยกองหลังไปแล้วทางฝั่งหินโคน
โดนใจสงสารตกนะ
ที่ชิงชนะ
แต่แต่ มาแล้วมาแล้วมา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไปไปไป ไปเลย
ยอดยอดยอด
ยอดยอด
แตด
แมวแมวแมวเฮ้ย
เอามาแล้วเอามาแล้วนะ
แปดแห้งหมดแล้ว